อย่าทำแบบนี้เด้อลา และปานด้วยตา เจ้ายังนอกใจ มื้อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข่าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโตเฮา มื้อเจ้าไปดี แม่นเจ็บส่ำใด กลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆ ยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆ อย่างออกรันเวย์ ความฮักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา มื้อเจ้าเอาสาวลง